มาจ้ามาแม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋ามื้อนี้ล่ะเฮ็ดแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้เบิ่งหน่อไม้ล่ะกับ ต้มเองฝานตอนใหญ่ๆนะพี่น้องค่ะหอมหอมค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆนะคะมาจ้ามามากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อกินง่ายๆค่ะพี่น้องค่ะเมนูนี้อร่อยมาก อือหือ มันต้องสดค่ะ อือหือ นัวหอม อืม แค่นี้ก็เลิศแล้วค่ะ ผักขาผักอีตู่ อืม ถ้าเป็นอัน ยายนะจ๊ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นจะฝานบางบางกว่านี้เด้จ้ะ อืม เรามักแบบนั้นหนา หนาพอไม่ได้หย่ำไหมคะ กรุบกรุบ อืม อืม ลูกโดด อืม แกงหน่อไม้เฮ็ดง่ายมากเลยค่ะ อืม อืม แซ่บนำกันจ้ะ อืม หน่อไม้ต้มจนมันจืดจ้ะ ต้มเตาถ่าน อืม น้ำแกงหน่อไม้มื้อนี้เหนียวพอดีจ้ะ บ่เหนียวข้นแรง มันค่อยซดง่ายเนาะ แต่ว่าบางอารมณ์ก็อยากกินแบบข้นๆไหมค่ะ เหนียวๆ อืม ปิดกล้องเขากัน ไม่รู้จะเล่นอาหาร อืม อืม นัวมาก นัวแต่บ่เค็มเด้ ที่หลาเฮ็ดน่ะ หน้านี้หน้าหน่อไม้เนาะ ทุกหน่อไม้ออกหมดจ้ะพี่น้องจ๋า เอ้า จัดแซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เป็นมื้อที่อร่อยมาก เป็นมื้อเย็นที่แบบว่าคู่ควรมากเลยนะคะ พี่น้องค่ะ พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า